ของราชภัฏจำได้ใช่ไหมลูก แล้วอัตลักษณ์ของเราคืออะไรนะ ลุงก็จะพูดซ้ำที่ วันที่สิบห้าพฤษภา เมื่อเราเข้มแข็งขึ้นก็จะมีคนเรามองเรามากขึ้น เมื่อมีคนมองเรามากขึ้นเขาก็อยากจะเข้าหาเรามากขึ้นท่านประธานสมาพันธ์ทั้งหลายนั่นแหละ ประธานสมาพันธ์ภาคประธานสมาพันธ์ใหญ่ จะช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยทำนู่นนี่ให้ หนูก็คิดวิเคราะห์ได้ใครที่เข้ามาหาหนูเพื่ออะไร ลุงไม่ได้ต้องการสร้างสมาพันธ์ให้เข้มแข็งเพื่อคนอื่นนะ ลุงต้องการสร้างสมาพันธ์ให้เข้มแข็งเพื่อตัวหนูเองตกเป็นเครื่องมือคนอื่น อย่าเป็นเครื่องมือใคร เราจะพานะลูก ทุกคนที่นั่งอยู่นี้เป็นผู้นำเนี่ยไม่ใช่การผู้นำไม่ใช่ของง่าย
นะคะ ท่านก็จะพยายามที่จะสร้างบรรยากาศให้พวกเรามีความสุขนะคะ การมา
ลูกโทษไปสี่สองเอาพวกเราปรบมือให้แมนยูหน่อยลูก นะ ภาพวันนั้น มีท่านผอ.กองพัฒน์หรืออาจารย์หลายท่านก็ไปนั่งอยู่ด้วยใช่ไหมครับนะเออ หนูจะต้องไปเดินหน้าขับเคลื่อนต่อแล้วล่ะ
ผู้นำนักศึกษาเองเพื่อนผู้นำนักศึกษาเองแล้วก็เรียนรู้ในส่วนของคณะผู้บริหารเองด้วยครับ เพราะว่าในบทบาทของการเป็นประเทศนะครับกว่าเราจะรวมกันได้ครบทั้ง สามสิบแปด ราชภัฏนะครับก็ค่อนข้างที่จะยากแต่ในถือว่าวันนี้เองนะคะอย่างที่เราได้รู้กันไปนะคะในส่วนของวันที่สี่ที่ห้าที่ผ่านมาครับคุณลุงครับในส่วนที่วันที่สี่ สามสิบแปด ราชภัฏครับได้มามีบทบาทในการที่จะเข้าไปเรียนรู้ครับเกี่ยวกับโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เรียนท่านองคมนตรีพลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ ประธานในพิธีที่เคารพอย่างผู้บริหาร บุคลากร คณาจารย์ และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่ว
มีการทำกิจกรรมมีการร่วมกิจกรรมกันยังไงบ้างนะครับ เป็นในส่วนของกิจกรรมนะคะในแต่ละ เราจะเน้นย้ำเรื่องของการมีส่วนร่วมนะคะของในเครือราชภัฏของเราครับจะไม่ทำ รวมเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะครับอันดีของผู้นำนักศึกษาของพวกเรานะคะสิ่งที่อยากจะทำและยังไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ยังไม่ทันได้ทำเลย
ผม อยากจะ รวมทีมบริหารสมาพันธ์ให้มาก
ความคิดดี ทั้งที่ฟัง เนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความคิดดีมากขึ้นเลย มั้ง ไม่ได้กำลังนึกคำถามอยู่ถามอะไรดี มอง มองราชภัฏ
ขึ้นนะครับก็อันหนึ่งอาจจะมาเกิดจากการที่ได้รับการสนับสนุนได้รับความอนุเคราะห์ได้รับการส่งเสริมนะครับในการพัฒนานักศึกษาและก็ในเรื่อง